สวัสดีครับก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะสอนนะครับ ตัวนี้ครับเป็น Samsung Galaxy เจ สี่ Plus นะครับ ก็ ติดล็อกบัญชี Gmail นะครับเป็นตัวที่จะสอนนะครับติดล็อก Gmail นะครับ ถ้าเมื่อมันติดล็อก Gmail นะครับเราก็นะครับ จะ มาสอนวิธีปลดล็อกบัญชี Gmail นะครับ อันดับแรกก็ นะครับ ขอตั้งเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็เมนูภาษาอังกฤษตามกันมาเลยนะครับ อ พอเลื่อนเมนูเป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว นะครับก็ ให้กดนะครับใช้สองนิ้วนะครับทาบที่หน้าจอ นะครับ ทาบจน
Accessibility mode.
อ่า
Holding the screen with two fingers until you hear a beep.
ฟังนะฮะฟังก็คือตัวเนี้ยนะครับเป็นโหมดผู้พิการนะครับเราจะใช้โหมดผู้พิการเพื่อเข้าบั๊กนะครับ ฟังดูเนี่ยนี่กดสองปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือเป็นโหมดผู้พิการนะครับเราจะใช้ตัวนี้เข้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ แตะที่หน้าจอไปนะ ครับ
Accessibility mode. Holding the screen with two fingers until you hear a beep.
แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับสองปุ่มนะครับ เพื่อให้เข้าโหมดผู้พิการได้นะครับ
TalkBack on.
อ่า
TalkBack is a screen reader, primarily for people with blindness and low vision.
อ่าเห็น ไหมฮะ
It allows interaction with the device using spoken feedback. TalkBack tutorial.
พอเข้าโหมดผู้พิการได้นะครับเราก็จะสามารถ ไปที่อื่นได้นะครับกดวาดตัว L ที่ หน้าจอครับ
Alert global context menu, cancel, button, out of list.
อ่า
TalkBack tutorial. TalkBack is a screen reader, primarily for people with blindness and low vision. It allows interaction with the device using spoken feedback.
อ่ะ พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่พูดแล้วเออหยุดแล้วเห็นไหมฮะ อ่าถ้ามาถึงหน้านี้นะครับอ่า ให้วาดรูปตัว L ที่หน้าจอนะครับ L
Alert global context menu, read from top, in list, nine items.
อ่า
Double tap to activate.
เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Talkback Setting นะครับ
TalkBack settings.
กดหนึ่งครั้ง
Double tap to activate.
กดหนึ่งครั้งมันจะเป็นแถบขึ้นมาคลุมนะครับกดครั้งที่สองนะครับ
TalkBack settings.
กดสองครั้งก็จะเข้าไปหน้า
TalkBack tutorial.
Setting ได้
TalkBack settings.
นะครับ
TalkBack settings.
พอเข้ามาถึงหน้านี้
Version six point two point zero.
นะครับ ให้ใช้สองปุ่มนี้นะครับปุ่มเร่งเสียงกับลดเสียงเพื่อปิด ปิดอ่า Talkback นี่นะครับกดค้างไว้ครับ กดค้างไว้จนมีตัวหนังสือขึ้น มา
TalkBack off.
อ่าเห็นไหมขึ้นว่าปิดละเห็นไหมฮะอ่าพอปิดแล้วเราก็เลื่อนได้ตามสะดวกแล้วนะพอเลื่อนได้ตามสะดวกเนี่ยมาตรงนี้ฮะ Help and Feedback นะครับ Help and Feedback นะครับกดไปที่ Help Feedback เสร็จปุ๊บนะครับ กดไปที่ About นะครับ จากนั้นเราจะเล่นวิดีโอได้นะครับ เล่นวิดีโอ YouTube ได้ พอกดชื่อวิดีโอเสร็จ กดวิดีโอหนึ่งครั้ง แล้วก็กดที่ชื่อวิดีโอนะครับ ก็จะเข้าหน้า YouTube ได้ เห็นไหมฮะ พอเข้าหน้า YouTube ได้แล้วเนี่ยนะฮะ เข้าหน้า YouTube ได้แล้ว เราก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมากดปิดไปนะครับ เสร็จแล้วไปที่รูปคนนะครับ รูปคนข้างบนนี้นะครับ รูปคนข้างบนนี้ กดเข้าไปที่รูปคนครับ จากนั้นเข้าไปที่ อันไหนเอ่ยจำไม่ได้แล้ว น่าจะอันนี้ ลองกดเข้าไปดูก่อน อ่า ใช่ ถูกต้องครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปคนนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ อ่า privacy policy นะครับ กดไปครับ กด continue นะครับ จากนั้น data saver เนี่ยให้ปิดไปนะครับ เนื่องจากว่าคนที่อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแรงอ่ะ แล้วมากด data saver เนี่ย มัน มันจะ มันจะช้านะครับ อ่า กด next ไปนะครับ นี่ไม่ต้องลง ลงชื่อเข้าใช้นะครับ กด no thank นะครับ จากนั้นเข้ามาหน้านี้ได้แล้วนะครับ พอเข้ามานี้หน้านี้ได้แล้วเนี่ย อ่า ก็หลายๆคนที่ทำเป็นแล้วก็คงจะ จะ จะเข้าใจง่ายนะครับ แต่คนที่ยังทำไม่เป็นก็ดูผมแล้วกันนะครับ อ่า เข้าไปที่นะครับ vn rom dot net นะครับ slash bypass นะครับ slash bypass นะครับ vnrom dot net slash bypass นะครับ อ่า กดผิดนะครับ อ่า vnrom dot net vnrom dot net ไป dot bet เฉยเลยนะฮะ อ่า dot net slash bypass go นะครับ พิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter ไปนะครับ go มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราโหลดสองตัวนะครับ ให้เราโหลดสองตัวก็คือนะครับ อ่า F R P นะฮะ F R P V N ROM นะครับ ตัวแรกนะครับ F R P V N ROM ตัวแรก ตัวนี้จะขอสิทธิ์เข้าถึงนะครับ ตามทำตามไปเลยนะครับ ขอสิทธิ์เข้าถึงตัวเครื่องนะครับ ทำตามไปเลยนะครับ อ่า พอขอสิทธิ์เข้าถึงตัวเครื่องเสร็จแล้วกดปิดตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดไปนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ หลังจากโอเคไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กด back กลับไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ายังไม่กลับก็กด back อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากลับมาหน้านี้ก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ vnrom dot net กด go นะครับ จากนั้นเมื่อกี้เราโหลดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ เราโหลดไปแล้วตัวหนึ่งเข้าไปดูก่อนในเราโหลดมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับ โหลดอีกตัวหนึ่งก็คือ R Apex Launcher นะครับ Apex Launcher ตัวที่เราชอบใช้กันเลย Apex Launcher กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เราตอบตกลงว่าดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับ นี่ไม่ขึ้นมากดอีกทีหนึ่งไม่ยอมขึ้นนะครับอ๋อขึ้นมาแล้วนี่ จากนี้ก็รอมันดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็รอดาวน์โหลดนะ อินเทอร์เน็ตน่าจะช้านิดหนึ่งครับตอนนี้ คนใช้เยอะมากนะครับ อพอโหลดเสร็จไม่ต้องติดตั้งนะครับยังไม่ต้องติดตั้งนะฮะ หรือติดตั้งไปเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ไปนะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ ถ้าติดตั้งไม่ผ่านอ่านี่แสดงว่าติดตั้งผ่านโอเคถ้าติดตั้งไม่ผ่านต้องเข้าไปตั้งค่าในตัวเครื่องให้ได้ก่อนนะครับแต่ตรงนี้ติดตั้งผ่านละพอติดตั้งผ่านเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวรอรอตัวนี้นะครับ Apex Launcher แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมช้า นะครับ กดยกเลิกไปดาวน์โหลดใหม่นะครับ Apex Launcher นะ กดดาวน์โหลดใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ยอมมางงแงนะครับ มาแล้วนะครับนี่ กดโอเคดาวน์โหลดไปนะครับ โอเคดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้จุดไข่ปลาสามจุด มาที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ Apex Launcher กดเข้าไปเลยครับพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ Install นะฮะ Install เข้าไปเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าหน้าอ่าพอติดตั้งเสร็จกด Open เลยครับเราจะเข้าหน้าหลักได้เห็นไหม เข้าหน้าหลักได้ เห็นไหม เข้าหน้าหลักได้เข้าหน้าหลักได้มาปุ๊บเราก็มาตั้งค่า นะครับ ตั้งค่าเอาตั้งค่าเอา Gmail เมื่อกี้นะครับออกไปนะครับเพราะว่ามันติดล็อก Gmail นะฮะเราตั้งค่า เดี๋ยวดูก่อนว่าปิดตรงนี้เลยได้ไหมนะครับ Software Information ปิดไม่ได้นะครับตรงนี้ปิดไม่ได้นะครับปกติกดนี้ปุ๊บเนี่ยเปิด Develop Option ก็จะปิดได้นะครับ ตรงนี้ปิดไม่ได้ให้เรากด back กลับไปก่อนครับ กด back กลับไปก่อนแล้วก็มาดูที่ Security นี่ครับ Biometric and Security นะครับกดเข้าไปครับ จากนั้น เนี่ยฮะเลือกที่ Other Other Security Setting นะครับ ให้เราไปเลือกที่ Device Admin Device Admin App นะครับ Find My Device นะครับกดเข้าไป Deactive มันก่อนครับ เพราะว่ามันกำลังล็อกตัวเครื่องเราอยู่กดกด deactive ไปนะครับ อ่ามันพอกด deactive ไปเสร็จปุ๊บนะครับ กดย้อนกลับมา ย้อนกลับมาอีกรอบนึง ย้อนไปอีกไปที่คำว่าแอปนะครับ ไปที่คำว่าแอปนะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้ครับจุดไข่ปลานะครับ กดไปปุ๊บ Show all system app นะครับ เมื่อ Show all system app เสร็จนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Google นะครับ เราวิ่งหาสไลด์หาตัวคำว่า Google ก่อนนะครับ จะเป็นจะเป็น Google อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมสไลด์หาก่อนจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ Google Play Service นะครับ กดไปที่ Google Play Service หนึ่งครั้งครับ Disable เลยครับ Disable ไปนะ กด Disable ไป หนึ่งตัวนะครับ กลับไปอีกนะครับ Google Service Framework นะครับ ตัวที่สองนะครับ Disable ไปอีกทีนะครับ กดไปเลย จากนั้นนะครับ ให้กลับไปที่หน้าแรกสุดครับ กลับไปที่หน้าแรกสุดก็คือหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้ Google Play Store นะครับ ให้มาลงชื่อเข้าใช้ Google Play Store นะครับ กด Sign in เข้าไปเลยครับก็ตัวนี้ต้องเป็น Gmail นะครับ Gmail ที่เราจำได้นะครับ ก็เราใส่ Gmail ของเราเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นะครับเนาะพอใส่ Gmail ของเราเสร็จนะครับ มันก็ให้ใส่ Password นะครับ เราก็ใส่ Password เราไปอีกนะครับเมื่อใส่เมื่อใส่ Gmail เราเรียบร้อยนะครับ ก็กดต่อไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าระบบไปนะครับ มันก็จะเข้าระบบไปอ่ะส่วนตัวนี้ที่เราตั้งลงโปรแกรมไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราลงโปรแกรมไว้เมื่อกี้นะครับ มันขึ้น Error มาไม่เป็นไรนะครับ ให้เรากด back กลับไปเลยครับ ให้เรากด back กลับไป แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมก็คือตั้งค่าตัวนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เราปิดปิดตัวไหนไว้ก็กลับไปเปิดนะครับ เช่นนะครับแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้ Show All System เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาที่ตัว G นะครับ เลื่อนมาที่ตัว G นะครับ Google นี่ไง เราปิดไว้สองตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดมันครับ Enable ไปนะครับ เข้าไปเปิดมัน Enable นะครับ กด Enable เข้าไปครับ จากนั้นเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ Biometric and Security นะครับ เลื่อนมาล่างสุด Other Setting นะครับ จากนั้น Device Admin App นะครับ ตัวที่เราปิดไว้เมื่อกี้ก็คือตัวนี้ เมื่อกี้กด deactive ตอนนี้เรากด active นะครับ พอเรากด active ไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ให้เรารีบูตเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเครื่องปลดล็อก Gmail ได้นะครับ รีบูตไปเลย กดปิดเครื่อง รีบูตก็คือ restart นะครับ กดไปเลยครับหนึ่งครั้ง ระหว่างนี้ก็รอตัวเครื่องรีบูตนะครับ รีบูตเสร็จแล้วครับมาแล้ว มาแล้วนะครับ ก็มาตั้งค่าเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเครื่องกันนะครับ ก็ตัวนี้เราแก้อาการติดล็อก Gmail นะครับสำหรับ ต้นคลิปที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยติดล็อกตัวอีเมลหรือ Gmail Google Account อยู่นะครับทำให้ไม่สามารถข้ามเข้าไปหน้าหลักได้นะครับ ตอนนี้เราปลดล็อก Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปตัว ไปหน้าหลักได้นะครับ หน้าหลักหรือหน้าปกติได้นะครับสำหรับ คนที่ติดล็อก Gmail Google Account นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Samsung J สี่ Plus เนี่ยเราทำวิธีนี้ได้เลย นะครับ สังเกตนะครับเมื่อกี้นะครับ อ่ะมันเพิ่ม Account แล้วเห็นไหมฮะสังเกตนะครับเมื่อกี้นะครับเราไม่สามารถข้ามหน้านี้ได้นะครับ แต่หลังจากเราใช้นะครับตัว bypass โปรแกรมไปแล้วเราก็สามารถข้ามหน้านี้ได้ แล้วก็มานี้กดข้ามได้เลยเห็นไหมฮะ พอกดข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะถามนะครับ ว่า เราจะใช้อีเมลเก่าหรืออีเมลใหม่ แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะถามหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อืมไม่รู้ว่าจะถามหรือเปล่านะครับ มา backup นะครับ ตั้งค่าเครื่องเข้ามาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ กดข้ามไปนะครับมาถึงขั้นตอนนี้กดข้ามไป พอหน้านี้นะครับหลายคนไม่เห็นที่กดข้ามนะครับที่ที่เราต้องกดข้ามเราต้องสไลด์ลงข้างล่างสุดก่อนแล้วกดข้ามไปได้นะครับ skip ไปนะครับกด skip ไปเลยนะครับ มาถึงหน้านี้อะไรเอ่ยอะไรไม่รู้ช่างมันครับ all is done นะครับแสดงว่าเสร็จหมดแล้วนะครับตัวเครื่องเข้างานใช้งานได้แล้ว นะครับ อ่ะเห็นไหมครับเข้ามาแล้ว อ่ะก็ มาดูนะครับ สำหรับคนที่ติดล็อก Google Account Gmail นะครับบัญชี Gmail ก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ Samsung J สี่ Plus นะครับใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับก็ วิธีนี้เป็นแค่วิธีเดียว นะครับแต่จริงๆแล้วมีอีกเป็นเป็นสิบวิธีนะครับที่สามารถข้ามหน้าล็อก Gmail ได้ นะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ